อ่ะ วันนี้ เป็นวันซิเวียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิเวียกัน ดูซิมีอะไรยังไงมั่ง แต่ว่า คันแรกที่ แกะอยู่นอกกล่องนี้ มันก็จะเป็น S15 นั่นเอง อันนี้คือแกะไว้แล้วนะ แกะอยู่ก่อนแล้ว ครับ ก็อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าสีสันสดใสเหลือบไปมา สวยงาม โอเค ทีนี้วันนี้เรามีอะไรมั่ง Tarmac Vertex นะครับ คันนี้เป็น S14 คันนี้คันถัดไปเป็น Tarmac Vertex เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น แสงมันสะท้อน ซิเวีย S15 อยู่ในซีลนะ ตัวนี้เป็น miniGT S15 นะครับ คาดลาย แล้วก็เป็น miniGT อีก2คันนะ เขียวกับแดง โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซ้อนกัน2ชั้นคล้ายๆกับของไคโดนะ จะแน่นหน่อย ก็จะเป็น ซ้อนกัน2ชั้นแบบนี้นะครับ คันนี้ก็จะมาแบบโทนดุดุ นะก็จะเป็นสี ดำ ตัวนี้ก็จะดำด้านเลยนะ อันนี้เอกลักษณ์ของเขาก็คือท้ายนะครับท้ายรถ S14 จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็ล้อหมุนลื่นนะ ของ Tarmac นี่ต้องดูนะครับบางรุ่นล้ออาจจะไม่ลื่น แล้วก็ท่อไอเสีย พื้นล่างมีโลโก้ Tarmac ดูขนาดเทียบกันนิดนึง ใกล้เคียง โอเคใกล้เคียงกัน เรามาดูคันต่อไปกันเลยนะ คันนี้ เป็น S15 นะของ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัว ที่เป็นโป่ง Liberty Walk นะครับ S15 Liberty Walk นะ ก็ล้อหมุนลื่นอยู่นะ โอเค ก็ ล้อมุดซุ่มเล็กน้อยนะ ก็ถือว่าดูเตี้ย นี่เป็น S15 ตัวที่ Hot Wheels ก็เอามาทำนะ แต่ว่างานของ miniGT ก็จะละเอียดกว่านะ โอเค ประมาณนี้ครับ Rolling ก็ลื่นดี ทีนี้อันต่อไป เดี๋ยวตัดซีลก่อน ตอนนี้ก็ตัดซีลออกมาแล้วนะ โอเค ก็จะมาดูกันว่า เป็นยังไงข้างใน ก็อันนี้ก็จะแพ็คพลาสติกข้างในก็จะคล้ายๆกับของ miniGT นะครับ มันก็จะเป็น แบบนี้ โอเค อันนี้วางไว้กัน ก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ครับ ก็เปิดออกมา ไม่ยาก โอเค โดยรวมแล้วก็คล้ายๆนะครับ body คล้ายๆกัน กับของตัวอื่นเขานะ ใกล้เคียง แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน Vertex นะครับ Vertex เป็นเวอร์ชันที่ชายล่างเป็นประเภทเหมือนรถเหมือนตระกูลรถ drift นะ ประมาณนั้น โอเค ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะ ตัวโป่ง ด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นโป่งเย็บนะ ด้านหน้าด้านหลังเลยนะ ด้านหน้าก็จะเปื่อยเห็นล้อออกมาแบบนี้ ซึ่งมันก็จะ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเอกลักษณ์ของชุดโป่ง body part ของ Rocket Bunny นะครับ ส่วนสีดำกับสีน้ำเงินนี่เป็น Vertex Vertex S14 Vertex S15 โอเค Liberty Walk นะครับ แล้วก็ เป็น ตัว Rocket Bunny Pandem เดี๋ยวมาดู Pandem อีกคันหนึ่ง อันนี้ก็ตัดซีลกันนะ โอเค อันนี้ก็เปิดซีลออกมา เราก็จะมาดู ว่า เป็นยังไงข้างในนะ แงะยากนิดนึง ตัวพลาสติกของค่อนข้างจะแน่น นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้